สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะมาเจอกับโค้ชโบนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยโบจะพาทุกคนนะคะ มาทำกำไรภายใน 10 นาที เรามาดูกันว่า 10 นาทีนี้เนี่ยโบจะได้เงินทั้งหมดกี่บาท แต่บอกเลยนะคะว่าเราจะใช้เงินทุนน้อยนะคะ ซึ่งเงินทุนตรงนี้เนี่ยเป็นเงินทุนแค่ 10 เหรียญเท่านั้น มีแพลตฟอร์มไหนบ้างนะคะ ที่วันนี้เนี่ยเราสามารถใช้เงินทุนน้อยเพื่อที่จะสร้างกำไรให้กับเราได้นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับพี่ๆท่านไหนที่ยังเป็นมือใหม่อยู่นะคะ สามารถเริ่มต้นได้ที่ 10 เหรียญก็คือ 300 บาทนั่นเองนะคะ เงิน 300 บาทเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้แล้วนะ และก่อนที่เราจะเข้าเรื่องของการทำกำไรนะคะ วันนี้โบก็มีแพลตฟอร์มนะคะที่ให้ความน่าเชื่อถือเนอะแล้วก็เป็นอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่โบใช้ในการเทรดด้วยนะคะ นั่นก็คือ IQ Option นั่นเองนะคะ ซึ่ง IQ Option นะคะเราสามารถที่จะ ทำการซื้อขายนะคะ แล้วก็สร้างรายได้จากออปชันตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินนะคะ หรือเป็นตลาด Forex นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin คริปโตหุ้นนะคะ ทองคำน้ำมันก็สามารถที่จะเข้าเทรดได้ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็แพลตฟอร์มนี้เนี่ยมีผู้ใช้มาแล้วนะคะ 50 ล้านคนด้วยกัน เพราะฉะนั้นคุณก็จะเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เข้ามาร่วมใช้แพลตฟอร์มนี้เช่นเดียวกันนะคะ บอกเลยว่าถ้า 50 ล้านคนตรงนี้เนี่ยเขาใช้นะคะ เราก็สามารถใช้ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมาแชร์วิธีทำกำไรนะคะ บวกกับเทคนิคการอ่านกราฟหน้างานด้วยนะคะ ลองไปดูกันเลยโอเคค่ะทุกคนและนี่นะคะคือแพลตฟอร์มของ IQ Option นั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการค้นหานะคะ เราก็แค่พิมพ์ใน Google นะคะ พิมพ์ว่า IQ Option แล้วก็สามารถที่จะเข้าเว็บไซต์ได้เลยนะคะ หลังจากที่เราเนี่ยกดเข้ามาในเว็บไซต์แล้วนะคะ เราก็จะมาเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะ ซึ่งสำหรับพี่ๆท่านไหนที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดเข้าสู่ระบบตามนี้ได้เลยนะจ๊ะ และนี่นะคะก็คือจะเป็นหน้าตาของด้านในแล้วนะคะ ที่เราจะเข้าไปทำการซื้อขายก็คือเข้าทำการเทรดนั่นเองนะคะ และเราลองไปดู ฟังก์ชันกันเลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันของ IQ Option เนี่ยบอกเลยว่ามีให้เลือกเทรดเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เพียงแค่พี่สามารถอ่านกราฟออกนะ พี่ก็สามารถเทรดได้ทุกตลาดเลยนะคะ เพราะว่าสุดท้ายแล้วค่ะ พฤติกรรมของกราฟเนี่ยจะคล้ายคลึงกันนะคะ ถ้าวันนี้เราสามารถดูแนวรับแนวต้านได้นะคะ วันนี้เราสามารถดูโซนของ demand supply ออกนะคะ ซึ่งส่วนตัวโบเนี่ยโบจะถนัดในส่วนของการเทรดทองคำมากเลยนะคะ ในส่วนของตลาด Forex เนาะ แต่ด้วยความที่พฤติกรรมของกราฟนะคะคล้ายๆกันนะคะ เราก็สามารถที่จะอิงจากเทคนิคนะคะ แนวรับแนวต้านโซน demand supply เนี่ยเอามาเทรดคู่เงินได้ด้วยเช่นกันนะคะ ซึ่งสำหรับวันนี้เนี่ยโบจะเทรดในส่วนของคู่ GU นะคะ ซึ่ง GU เนี่ยพฤติกรรมของเขานะคะ จะวิ่งคล้ายๆกับทองคำนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นก็เราก็สามารถที่จะเทรดได้นะ และนอกจากคู่ GU นะคะ เราก็สามารถเทรดคู่อื่นๆได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคู่เงินนะคะจะต่างจากทองนิดหนึ่งทองเนี่ยเขาจะเน้นโซนเป็นหลักเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นคู่เงินนะคะแนวรับแนวต้านเขาเนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะคะและยิ่งเรามาเทรดในส่วนของ IQ Option แบบนี้ด้วยนะคะบอกเลยว่าอ่านกราฟให้ขาดนะยังไงเทรดได้สบายๆแล้วก็ทำเงินได้เร็วด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราลองไปดูวิธีการทำเงินของโบกันเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวโบจะพาเข้าเทรดด้วยเราไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนและตอนนี้นะคะโบได้ทำการกดออเดอร์ sell ไปแล้วนะคะทำไมโบถึงกดออเดอร์ sell รู้ไหมคะเป็นเพราะว่าน้องเขานะคะขึ้นมาติดจากแนวรับเดิมนะคะเป็นแนวต้านใหม่ดูตามรูปได้เลยนะคะเดี๋ยวโบจะใช้ลูกศร ติ๊กให้ดูเนาะว่าตรงโซนไหนนะคะบอกเลยว่าเห็นไหมคะแป๊บเดียวเองก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้วนะคะเพียงแค่ อ่านกราฟออกเห็นไหมคะแป๊บเดียวเนี่ยกำไรมาแล้ว 10% ของพอร์ตนะคะซึ่งโบเนี่ยจำนวนเงินที่โบใช้นะคะจะอยู่ที่10เหรียญเท่านั้นนะคะซึ่ง10เหรียญกำไร 10% เนี่ยจะอยู่ที่เหรียญกว่าๆนะคะบอกเลยว่า300บาทค่ะทุกคนแป๊บเดียวนะภายในระยะเวลาอันสั้นเนี่ยโบก็สามารถที่จะทำกำไร 10% ได้แล้วนะคะแล้วถ้าวันนี้เราต้องการที่จะได้กำไรที่มากขึ้นเนี่ยก็จะอยู่ในเรื่องของขนาดของทุนนะคะแต่สำหรับพี่ๆท่านไหนที่เรายังเป็นมือใหม่อยู่นะคะเรายังฝึกอยู่และอยากจะมีอารมณ์ร่วมกับมันนะคะเบื่อบัญชี demo แล้วนะคะก็ลองเริ่มต้นได้ที่จำนวนเงินน้อยๆก่อนก็ได้นะคะนั่นก็คือเริ่มต้นที่10เหรียญนะคะและเราก็จะใช้ตัวคูณนะคะเต็ม max เลยนะก็คือคูณอยู่ที่500นั่นเองนะคะเป็นเลเวลเลทเนาะ เห็นไหมคะและจังหวะนี้นะคะโบก็ได้ทำการเข้าออเดอร์เช่นเดียวกันนะคะเป็นเพราะว่าในอดีตนะคะน้องเขามีในส่วนของโซนแนวต้านอยู่นั่นเองนะคะซึ่งแนวต้านบวกกับโซน supply นะคะเดี๋ยวเรารอกราฟนิดนึงนะคะรอให้น้องเขาเคลื่อนที่เนาะเพราะว่ากราฟของ IQ Option เนี่ยเร็วมากนะคะคือว่าเทรดทันใจสุดๆเห็นไหมคะแป๊บเดียวเนี่ยได้กำไรมาแล้ว ไม่ได้มีการ make อะไรทั้งสิ้นนะคะให้เราดูกราฟหน้างานได้เลยเป็นไงกันคะทุกคน เมื่อกี้นะโบกดออเดอร์มันมากเลยนะ2จังหวะก็คือจังหวะละประมาณเกือบ 10% นะคะมี 10% กว่าแล้วก็เกือบถึง 10% นั่นก็คือโบเนี่ยใช้เงินนะคะจำนวนแค่10เหรียญในการเข้าเทรดเท่านั้นนะคะแล้วก็โบเนี่ยใช้ในส่วนของ leverage 500เนอะก็คือเต็ม max เลยนะคะที่เราสามารถเทรดได้นะคะทีนี้ค่ะวิธีการทำกำไรเนี่ยทำไมโบถึงอ่านกราฟได้ง่ายแล้วก็ติดลบน้อยขนาดนี้นะคะเพราะว่าเมื่อออเดอร์เมื่อกี้เนี่ยเราเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าโบนะคะโดนลากไปติดลบน้อยมากแทบจะไม่มีเลยนะคะหรือเปิดไปแล้วเนี่ยแทบจะเขียวไปเลยนะคะก็คือได้กำไรเลยเพราะฉะนั้นนะคะเทคนิคง่ายๆเลยเนี่ยโบจะเสริมให้นะคะ2อย่างด้วยกันนั่นก็คือนะคะอย่างแรกค่ะ1เลยเนี่ยคุณจะต้องดูแนวรับแนวต้านให้เป็นก่อนนะคะซึ่งแนวรับแนวต้านธรรมดาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยแข็งแรงมากนักนะคะแต่ถ้าวันนี้คุณเจอรูปแบบกราฟแบบนี้ค่ะ จากแนวรับเปลี่ยนเป็นแนวต้านแบบนี้จะเพิ่มความแข็งแรงมากยิ่งขึ้น อันนี้เป็นเทคนิคหนึ่งนะคะที่โบใช้ในสำหรับการเทรดทองคำเช่นเดียวกัน แล้วบอกเลยค่ะว่าสำหรับการเทรดแล้วนะคะ ถ้าเจอโซนนี้เมื่อไหร่บวกกับว่าเจอในส่วนของโซน demand supply เนาะซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ซึ่งถ้าเจอแบบนี้เมื่อไหร่นะคะ บอกเลยว่าเทรดได้เลยนะคะ ไม่ต้องรออะไร confirm มากมายนะคะ เจอรูปแบบนี้ทรงกราฟแบบนี้เข้าเทรดได้เลยค่ะ ทีนี้ค่ะต่อมานอกจากเมื่อกี้เนี่ยที่โบให้เนาะในส่วนของจากแนวรับนะคะ เป็นแนวต้าน และโบจะทำการเปิดออเดอร์ sell ทันที เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่แพงนะคะ ส่วนใหญ่นะคะเราจะเรียนรู้กันแค่แนวรับนะคะกับแนวต้านเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้ถ้าพี่สังเกตดูดีๆนะคะ ถ้าเจอจากแนวรับเดิมนะคะ กลายเป็นแนวต้านใหม่ อันนี้เนี่ยมีเขาเรียกว่าเป็นการที่กราฟนะคะ ย้อนกลับขึ้นมาสัมผัสในจุดเดิมอีกครั้งหนึ่งนะคะ หรือเขาเรียกง่ายๆนะคะว่าทำการ retest นั่นเองนะคะ ซึ่งเวลาที่กราฟมีการ retest แบบนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีการส่งแรงที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเจอจากแนวรับเดิมนะคะ กลายเป็นแนวต้านใหม่ ให้เราทำการกด sell ได้เลยค่ะ และในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จะเป็นในส่วนของโซน Demand Supply นั่นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เอาแค่1โซนไปก่อนนะคะ นั่นก็คือโซน Supply นั่นเองนะคะ ซึ่งโซน Supply นะคะ ถ้าวันนี้พี่เจอในส่วนของแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวที่แนวต้านแบบนี้ค่ะ พี่จะเข้าออเดอร์ sell ได้เลยนะคะ หลังจากที่น้องเขานะคะทำพฤติกรรมเป็นแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวที่แนวต้านแล้วนะคะ พี่จะต้องลองให้กราฟนะคะ ย้อนกลับขึ้นมาหาโซนแท่งเขียวนั่นเองนะคะ วิธีการตีนะคะ วิธีการตีโซนนั่นก็คือ ตีจากเนื้อเทียนของแท่งแรกนะคะ ตีจากเนื้อเทียนด้านล่างของแท่งแรกนะคะ ขึ้นไปหาปลายไส้ด้านบนของแท่งที่ยาวที่สุดใน2แท่งนั้นนะคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ วิธีการดูโซน supply นะคะ ดูตามนี้เลย วิธีการดูโซน supply นะคะ นั่นก็คือแท่งแดงกลืนกินแท่งเขียวที่แนวต้านนะคะ วิธีการตีกรอบโซนนะคะ ให้เราตีจากเนื้อเทียนแท่งเขียวด้านล่างนะคะ ขึ้นไปหาปลายไส้ที่สูงที่สุดของ2แท่งนั้นนะคะ และเราจะได้เป็นโซนของ supply นั่นเองนะคะ และเวลาที่เราจะเข้าออเดอร์เนี่ยค่ะ เราจะรอให้กราฟนะคะ ย้อนกลับมาขึ้นมาหาโซนของกรอบที่เราตีไปนั่นเองนะคะ และพี่ก็สามารถที่จะเปิดออเดอร์ sell ได้เลยนะคะ และนี้นะคะ นอกจากที่เราจะใช้ในการเทรดคู่เงินแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะใช้ในการเทรดทองคำได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันไหนว่างๆนะคะ โบจะพามาเทรดทองคำกันนะ และนี้นะคะก็เป็นในส่วนของการเข้าออเดอร์เนาะ เทคนิคการเข้าออเดอร์สั้นๆนะคะ ที่วันนี้โบเอามาแชร์กันนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เทรดผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ จริงๆเนี่ยแพลตฟอร์มของ IQ Option นะคะ ก็ยังมีหน้าจอมือถือด้วยนะ ก็คือตรงนี้เลยนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มผ่านบน หน้ามือถือนะคะ เราก็สามารถที่จะเข้าใช้งานได้นะคะสำหรับใครที่ไม่สะดวกพกโน้ตบุ๊กนะคะ เวลาเดินทางไปไหนมาไหนมันใหญ่มันเกะกะเนาะเราก็สามารถที่จะเข้าเทรดบนมือถือของเราได้แล้วนะคะและหลังจากที่เราเทรดได้แล้วเราลองดูแพลตฟอร์มนี้กันนะคะ ว่าเขาถอนเงินกันยังไงนะคะ ซึ่งวิธีการถอนเงินง่ายมากเลยนะคะ ให้เราไปที่หน้าโปรไฟล์เนาะแล้วก็ไปที่กดถอนเงินนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยสามารถที่จะเข้าได้ทุกธนาคารเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะผ่านทาง e-wallet หรือบัตรธนาคารต่างๆนะคะ เราก็สามารถที่จะลิงก์เชื่อมโยงเข้ามาได้นะ แล้วเราก็สามารถกดถอนได้เลยนะคะ บอกเลยว่าถ้ามีปัญหาตรงไหนสามารถติดต่อ support ได้ 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไปเลยนะคะ และสำหรับพี่ๆท่านไหนที่อยากได้ support นะคะ หรืออยากติดต่อ support หรืออยากสมัครเปิดบัญชีนะคะ ก็ดูลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ หรือถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโบรกเกอร์เนาะ ก็สามารถที่จะ add ไลน์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าพี่ๆทุกท่านจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย